เจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตัง นานวาคะเมยยะ นะ ปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อปัตตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปปันนัญจะโยธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิธามนุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจามาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันจิสันโตอจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สาธุ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตถันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตถวิหารมันทะเร เทราจามัชฌานวกาจภิกโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปปาติกาเนยานิกังธรรมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมมังธัมมัทราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามาเส ปุญญาสิทานิกตัสสะ ยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัจฉตาเวริโนสัตตาติทันติโรกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ขอ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดได้จงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ